วันนี้เราอยู่กับน้องหยกหนึ่งแชร์หน้าเฟซหนึ่งแชร์ลงกลุ่ม
ราษฎรแบบ
ราษฎร888รายงานสดจากหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องหยกธนลบ อะไรไงเปิดเทอมวันแรกเป็นไงบ้าง
วันแรกก็มันเปิดของวันที่3ของเพื่อนแล้วแต่เป็นวันแรกของเราเพราะเราเพิ่งถูกเปิดตัวโดยกระทันหันจาก
อ๋อ
ของคู่กรณี
ถ่ายรูปแนวนอนนะ
นอนใช่ปะ
อัดคลิปจริงมั้ยน่ะ
ไลฟ์อยู่เนี่ย
อ๋อไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่
โอ้เขาไลฟ์อยู่เลยลูก
ไม่ทันบอกเลย
ตอนนี้คนดูอยู่ประมาณ14 ล้านคนนะฮะตัดล้านออกไปก็จะเหลือ14 คน18แล้ว23แล้ว อ่ะไปเข้าเรียนกันไหม
ไปดิ
บอก
พี่เดียคะพี่เดียคะ
เดี๋ยวจะเข้าแล้วนะครับ
พี่เดียคะ
มอบตัวค่ะ
มอบตัวใครเป็นผู้ปกครอง
อันนี้ ไม่วันนี้เราเป็นผู้ปกครอง
ใครเป็นผู้ปกครอง
นี่
บัตรมา
ต้องแลกบัตรด้วยเหรอ
แน่ที่รายการ
ต้องแรกต้องแรก
อะไรนะ
ที่รายการ
ต้องแรก
อ๋อเป็นผู้ปกครองต้องแลก
แลกทุกคน
ตอนแรกมาก็
อ๋อ
แล้วก็แลกคนเดียว เชิญ คนเดียวเข้าได้คนเดียว
แล้ว
คนอื่นไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะเอาที่สสเข้าด้วย
เออ ไม่ติดอยู่
ศิษย์เก่า
ไม่เกี่ยว
แต่เขาเป็นศิษย์เก่า
ไม่เป็น
ศิษย์เก่าก็
เป็นศิษย์เก่าและเป็นสสด้วยบอกว่าเป็นสสพระประแดงเพิ่งชนะเลือกตั้งเนี่ยบอกเลยว่าศิษย์เก่าโรงเรียนด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูแลอยู่น้องเฉย
ก็รอตรงนี้ก่อน
เกี่ยว
เดี๋ยวกระทั่งก็รอก่อน
งั้นก็น้องก็ยังไม่เข้าก็รอพร้อม
คน ไม่เข้า
เกี่ยว
ไม่แล้วก็พี่ก็พูดจาดีๆกับน้องหน่อยก็ได้
ขอคุยกับเจ้านายก่อน
มา
มาเชิญก่อน
พี่พูดจาดีๆกับน้องหน่อย
พูดดีแล้วนะ
อะไร พูดดี
ดู
แล้วให้แบบเด็กๆเข้าไปนั่งข้างในไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ไม่ได้จะทำอะไรอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ก็พูดดีๆตำรวจยังเข้าได้เลยอ่ะ
ทำไมถึงให้ตำรวจเข้าไปอยู่ข้างใน
เดี๋ยวจะพาไปดูตำรวจกันนะฮะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมวันนี้น้องหยกมาโรงเรียนวันแรก แต่ตำรวจต้องมา ไม่คือเราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องตำรวจก็มาเนี่ย
แนะนำนะถ้าไม่อยากซวยนะไม่อยากโดนล่าแม่มดหรือไม่อยากซวยมากกว่านี้ให้เด็กมันไปนั่งดีๆพวกเราไม่ได้จะมาทำอะไรนะคุณให้ตำรวจเข้าไปเสนอหน้าถึงในตำรวจไปถึงในโรงเรียน ถึงในโรงเรียนนะ คืออะไรโรงเรียนนี้มันอนุญาตให้ตำรวจมาคุกคามเด็กได้เหรอ มันคืออะไร อย่านะมึงอย่าเล่นกับกูอย่างนี้นะ อารมณ์ไม่ดีนะ
อย่ามาเล่นกับไฟ
ไม่สนนะต่อให้พวกโวยวายจนโรงเรียนนี้ มันก็ไล่หยกออกไม่ได้ แล้วมึงก็อนุญาตให้ตำรวจเข้าไปรอเด็กถึงในโรงเรียนไม่ได้ด้วย
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าน้องปลอดภัยเมื่อตำรวจไปนั่งเฝ้าอยู่ข้างใน
เรื่องอะไรกันเนี่ย
อายุไม่14ก็อาจจะให้ตำรวจพบก็ได้แล้ววันนั้นอะแต่วันนั้นอะตอนนั้นอายุ14อยู่นะ
คือน่าเกลียดมากเลยอ่ะทำไมถึงให้ตำรวจเข้าไปอยู่ในโรงเรียนอ่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องเราจะปลอดภัยเวลาที่มาที่สถานศึกษาแห่งเนี้ย
คุณบุ้งไหนอัปเดต
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ
การนะครับคุณบุ้งล่าสุดหลังจากที่พยายามจะเดินเข้ามาในเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
การเราออกแต่ให้ตำรวจเข้าไปนั่งสบายสบายในที่ร่มเราบอกว่าขอให้เด็กเราเข้าไปนั่งปลอดภัยปลอดภัยได้ไหมรปภบอกว่าไม่ได้นายสั่งมา
นี่ครับเดี๋ยวผมถ่าย
เนี่ยผอชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
สวนสีสวนกีอะไร
เมื่อกี้สวนสีกันแต่ว่า
สวนสี
หาเรื่องแล้ว
เด็กเรียนอยู่ อย่าเสียงดังเด็กเรียน
ก็ให้เด็กมันออกมาดูเลย
ว่าเพื่อนมันไม่ได้เข้าเรียนเนี่ย
สวัสดีค่ะมารับน้องที่ห้องพยาบาลนะคะ
คนอื่นเข้าง่ายจังเลยอ่ะ
จริงๆเราก็เข้าง่ายเราก็เดินเข้าไปได้ทำไมอ่ะ
จะเดินไหมล่ะ ไป
ของมันล่มนะ
บอกให้ไปที่ห้องพยาบาล
<laughs>
นั่งรอตรงนี้เนี่ยแหละ อ่ะผออยู่อาคารเกียรติคุณนี่อาคารเกียรติคุณอยู่โน่น นะ
ฮะ
ผออยู่อาคารเกียรติคุณ
ส่วนใหญ่
ชื่ออะไรนะเจ๊อะไรนะ
เด็กตรงนี้เรียกกันว่าเจ๊สมศรี
เจ๊สนศรี
เจ๊สวนศรี
เพราะว่าเขาเอา
อันนี้นะครับตำรวจนะครับ ที่มานั่งไม่ทราบพี่ตำรวจครับ มารออะไรเอ่ย อ๋อ เนียนไหม เนียนไหม
ไม่เนียน
แปลกๆเนาะ
ไม่เนียนแปลก
ผู้ปกครองมาทำไมตอน
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองมาทำอะไรวันนี้
อันนี้คือรอรับลูกกลับตอนเที่ยงเลย
ๆรอรับ
รอรับ
เป็นห่วงลูกเป็นห่วงลูก
ลูกจะต้องมา
แต่หน้าตาดูไม่น่ามีเมียเนาะ
น้องหยกไหน อัปเดตอาการให้แฟนคลับทั้งหมด 468 คนฟังหน่อย
อาการก็มันก็คันๆเพราะชุดนักเรียนมันก็ร้อน แล้วก็หมอก็ต้องไปตรวจ
แล้วเดี๋ยวในวันนี้ก็จะไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
บ่ายหนึ่งต้องไปหาหมอทีตรวจร่างกายช่วงนี้
แต่ว่าน้องหยกเนี่ยต้องการจะมาโรงเรียนก่อนเพื่อจัดการเรื่องเรียน
ใช่อยากจะต้องน่าจะ14ไป
คิดถึงเพื่อนไหม
คิดถึงมาก
ไม่มีอะไรจะถาม อยากพูดอะไรก็ได้ แอดมินสายน้ำนะครับวันนี้อยู่กับสำนักข่าวตะวันนิวส์อันนี้คงไม่ต้องถามหรอกนะว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า
ขนาดนี้ถ้าบอกไม่ใช่ก็แบบ
แล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าน้องเราจะได้เรียนอย่างปลอดภัย
เพราะว่าคราวนั้นที่ตำรวจมาที่โรงเรียนเขาไม่ให้พบเพราะว่าเขาบอกว่าอายุ14เพราะว่าแบบ มันต้องมีผู้ปกครองถ้าเกิดจะให้พบอะเพราะว่าตอนนั้นอายุมัน14แต่ตอนเนี้ยหนู15แล้วไง
เราต้องไปมอบตรงไหนอ่ะ เราต้องไปมอบตรงไหน
แล้วเรารออะไรกันอยู่
เราต้องไปมอบตรงไหนอ่ะ
ไป
ไหนฝ่ายปกครองอ่ะ
ปกครองอยู่ห้องตรงนู้นตรงข้ามสหกรณ์
โอเคแล้วฝ่ายปกครองอยู่ตรงไหน
ตรงข้ามสหกรณ์
อ่ะงั้นไป
เบอร์ผอหรือเบอร์ผู้
ว่าก็ไปกันให้หมดเลยก็ได้ เออ ก็ไปกันให้หมดนี่แหละ
ไปไปไป
หยกเพื่อนเยอะ
ไม่แต่ก็ระวังเรื่องถ่ายติด
เออ
อื่นนะ
ได้
เรื่องถ่ายติดหน้าเด็ก
หยกกูถ่ายใกล้ๆมึงดีกว่า เผื่อติดหน้าคนอื่น
ระวังอย่าให้โดนเห็น
ได้
ป้ายบอกอยู่
ให้หยกพาไป
มันไปใต้ของ
กูต้องถ่ายใกล้ๆหยกมันจะติดหน้าคนอื่น
ตามติดชีวิตหยก วันแรกก็ตำรวจก็มาเฝ้าในโรงเรียนเลยยกขโยง
จะถ่ายชิดน้องหยกหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหน้านักเรียนคนอื่น นี่หยก อันนี้รถผู้ปกครองปะเนี่ย
มาข้างในเลย
นู่นนู่นนู่นอีกคันหนึ่งนู่นอีกคันหนึ่ง
โอ้โห
BM ด้วยนะ
ไหนอะ
นี่คู่กรณีอยู่
อันนั้นคือคู่กรณีน้องหยกนะคะ
ไม่ถ่ายดีกว่า
คู่กรณีน้องหยก
สำนักงานผู้อำนวยการ
อ๋อ เราต้องไปฝ่าย อ๋อ
ดูแตกตื่น นี่ผู้อำนวยการ ได้เดี๋ยวหยกคนพี่ใกล้ๆหยกนะ
เออติดหลัง อันนี้ไหนนะอันนั้นห้องปกครอง
ให้เข้าไป
อยู่หน้า
เราเข้าไหนกัน
พี่เดียเข้ามาไม่ได้ เข้าได้เหรอ
เขาจะไม่ได้อยากเดินแหวกเข้ามา
เข้าห้องน้ำก่อนนะระวังหน้าเด็กคนอื่นด้วย
ทราบ
ปกติไม่ได้เป็นคนเสียงดัง ค่ะ แต่ทำให้โมโหโมโหเสียงดังเป็นพิเศษ
อ่ะหลบหน่อยภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่งอ่ะหลบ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 
ที่คนนี้เขาเป็นผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
น้องอยู่คนไหน
นี่ค่ะ
อ้าวแล้วคุณแม่มาไหมลูก
ผู้ปกครองครับ
ใครเป็นผู้ปกครอง
วันนี้เป็นผู้ปกครอง
หนูเป็นใครคะ ค่ะ
พอดีน้องเขาจะมามอบตัว
เข้าใจแล้วทีนี้แล้วการมอบตัวแล้วคุณแม่ใครจะเป็นผู้ปกครองของน้อง
ถ้าเป็นอะไรความจริงๆอะหลักการมอบตัวเนี่ยหนูต้องให้คุณแม่
คุณแม่
เป็นผู้ปกครองคนที่หนึ่งนะคะคุณแม่มาไม่ได้แต่ให้เบอร์โทรคุณน้าไว้เป็นผู้ปกครองคนที่สองเพราะเขาต้องดูแลหนูจนกระทั่งจบม.6 นะลูก เวลามีปัญหาอะไรเราจะประสานงานกับผู้ปกครองหนู ตามระเบียบการมอบตัวค่ะ
ก็วันนี้คุณแม่มาไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปกันไม่ได้ลูกอันนี้มัน
เราตกลงกันไว้
ไม่เป็นสถานที่ราชการแล้วเราก็มอบตัวเราให้หนูมอบตัวได้ลูกแต่เราไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือว่าบันทึกข้อความใดๆนะคะ อันนี้เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย มันจะไม่มีการบันทึกข้อความนะคะ เพราะว่าน้องหยกเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะมอบตัวอยู่แล้ว ดังนั้นโรงเรียนก็ให้เขามอบตัว แต่ว่าระเบียบการมอบตัวเนี่ยค่ะ ก็คือหนึ่งอาจจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองที่น้องอยู่ด้วย
มีเป็นแบบว่าระเบียบที่เป็นเอกสารไหมคะว่า
คุณไปดูไปตามประกาศ
อันนี้คือผู้ปกครองที่เขาอยู่ด้วยครับ
อยู่ด้วย
แล้วมีเป็นอะไร เป็นอะไร
เราไม่อนุญาตให้บันทึกข้อความนะคะ
ไม่ได้บันทึกข้อความครับ บันทึกวิดีโอครับ
นั่นแหละค่ะ
ไม่คือผมก็ต้องมั่นใจความปลอดภัยของน้องผมเหมือนกันเนื่องจากว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วก็ในเครื่องพี่มันจะปลอดภัยไหมไงเมื่อรถตำรวจมากันสองสามคันเนี่ยแล้วตำรวจข้างในและนอกเครื่องแบบอยู่ล้อมโรงเรียนไปหมด
แล้วถ้าคุณมาแบบนี้คุณก็ไม่ได้ให้เกียรติเราเลย
ผมไม่ได้ถ่ายติดหน้าคุณเลย
เอางี้เราไม่ใช่ไปขึ้นอะไรนู่นนี่นั่นกันนะคะคุณผิดตั้งแต่ที่คุณเอาตำรวจเข้ามาในนี้แล้วนะ
อันนั้นมัน
รถตำรวจตั้งกี่คันมาเฝ้าน้องอยู่เนี่ย
เอาอย่างนี้น้องจะมามอบตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณบันทึกเสียงหรืออะไรเนี่ยมันก็ละเมิดสิทธิ์ของ
แต่ว่าการที่โรงเรียน
การที่โรงเรียนน่ะอนุญาตให้ตำรวจเข้ามาเนี่ย
มันก็เป็นการละเมิดสิทธิ์น้องเหมือนกันคุณรู้บ้างไหมว่าตำรวจแต่ละคนซ้อมทรมานน้องยังไงบ้างก่อนที่จะจับน้องเข้าไปในสถานพินิจ เราขอบันทึกเสียงไว้เราไม่ลงก็ได้
ไม่ค่ะ
แต่เรา
ไม่อนุญาตค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ่ายตำรวจก็ได้ถ่ายตรงนั้นไม่ต้องถ่ายหน้าเขา ยังมีปัญหา
อย่าริอาจคิด
ไม่ดีนะคือวันนี้เราไม่ได้จะทำอะไรนะมันพลาดเลยคือเราตำรวจเข้าไป
ระหว่างรอนะครับผมขอสัมภาษณ์คุณทานตะวันหน่อยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ปวดขี้ตอนนี้ตอน
คุณตะวันคน589คนกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังปวดขี้อยู่ โอเคครับรับทราบครับ
คือวันเลือกตั้งก็ยังตดกลางข้ามผู้คน
คือเราจะต้องถ่ายพื้นเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีเด็กนักเรียนเยอะ
เราไม่สามารถถ่ายหน้าเด็ก
ใช่อาจจะต้องถ่ายหน้าคนไม่ค่อยสวยอย่างตะวันบ่อยๆหน่อย
ค่ะก็คนดู
ไปถ่ายในห้องน้ำหญิงเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูด
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีเลยเรา
มันเป่าหูกูเมื่อกี้บอกถ่ายในห้องน้ำหญิงแล้วก็เป่าหูกู
อย่าหยุดอย่าพูดอีก
กดไลค์กดแชร์กดโอน
กดโอน
ไม่ต้อง
เปิดกล้องทางลัดยังไง
พูดแต่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง โอน โอนทำไม
เอาแอดมิน
จำเป็นจะต้องใช้
ให้หน่อย
น้องสุดท้าย
โอเค
แต่วันนี้ก็คือให้มอบให้น้อง
อย่าถ่ายติดหน้าเด็กคนอื่นนะถ่ายติดได้แค่เรื่องหยกมา
โอเค แทนใส่น้ำเดี๋ยวดูกันว่ายังไง
ห้ามบันทึกภาพ
แล้วมันเห็นหน้านี่
ตามแบบกติกานิดนึงค่ะ เนาะ เราต้องทำตามระบบ คุณแม่มา คุณแม่มาอีกส่วนหนึ่ง คุณน้าพาลูกมาอีกส่วนหนึ่ง
พี่เกต
ไม่ทราบเหมือนกันแต่แล้วบอกว่าเขาบอกให้เจอแม่ด้วยบอกแม่คุณแม่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวแม่ก็น่าจะให้มอบตัวได้ เนาะ
ก็มีแต่เรื่องมอบตัวก่อน ที่คุณหมอนะที่อนุญาตไว้ ก็เลยเขาบอกว่าจะขออนุญาตมาหาหมอก่อน แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะ คนมาจาก
ก็คือดูแลรับผิดชอบน้องตลอด
ใช่ค่ะมารับค่ะ
ไม่ต้องมีกระสุน
ใช่ค่ะพยายามจัดการให้เพราะอย่างที่บอกติดต่อแม่ไม่ได้เลย
เพราะว่าตามระเบียบก็คือต้องคุณพ่อคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สะดวก ก็จะคุยกันนะ ว่าเราเกิดอะไรขึ้นแบบนี้เนี่ย
แล้วก็แบบ ก็คือทางสาธิตเนี่ยก็พยายามหาแล้วก็แบบหาไม่เจอเหมือนกัน เพราะว่าเขาสาธิตจะบอกแค่ว่าแบบหาไม่เจอแต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ ก็แบบถ้าหาไม่เจอจริงเนี่ยแล้วหนูจะหมดสิทธิ์เรียนไปเลยเหรอแล้วแบบ
เรียนอยู่ลูกได้เรียนอยู่ ได้เรียนอยู่ ลองว่าไง
หนูคุยกับทาง อาจารย์ชื่อได้ ก็เดี๋ยวให้ท่านเคลียร์กัน นะคะเพราะว่าในเรื่องของการอ่านวิชาการเจออะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถ ในส่วนของ
อันนี้
ที่อาจารย์บอกว่า เราให้น้องเรียนแล้ว ก็เดี๋ยวเพียงแต่ว่าเราอยากมีความชัดเจนในเรื่องของสิทธิน้อง
นั้น
เป็นแบบนี้
ให้น้อง
เดี๋ยวให้ท่านเคลียร์ก่อนแล้วกันท่านอนุญาต
โอเคนะครับ เดี๋ยว น้องหยกรอเตรียมตัวมอบตัวนะครับ ตอนนี้กำลังรอเหมือนรอรองผู้อำนวยการอยู่
วันนั้นหนูมาใช่ไหม
แล้วตอนนี้เราอยู่หน้าห้องฝ่ายวิชาการนะครับ
เป็นศิษย์เก่า
อันนี้ก็ศิษย์เก่าใช่ไหมดูจำได้ไหม
สสจากก้าวไกลก็มานะครับว่าที่สสจากก้าวไกลก็มา ฮะ เดี๋ยวรอ เหมือนรอรองผู้อำนวยการมามั้งหรือไม่ก็ผออ่ะ เดี๋ยวถือไว้ก่อน
ยังอยู่นะ
เดี๋ยวขอเชิญนั่งรอตรงประชาสัมพันธ์นะคะ
ไม่รอนี้เลยพี่
ไม่เพราะเดี๋ยวเด็กเราจะพัก
อ๋อได้ค่ะได้โอเคค่ะ
นะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว 10:30
จะเอาหยกเข้าไปแล้วก็ไม่ให้เขาเข้า
จะเอาหยกเข้าไปแล้ว
ก็คือ
งั้นเดี๋ยวหยกรออยู่ตรงนี้ก็ได้ลูก
ยังไงนะ
เดี๋ยวอัปเดต
อัปเดตหน่อยได้ไหมว่า
ไม่คือถ้าน้องผมอยู่ตรงไหนผมก็อยู่ตรงนั้นคือตำรวจมัน
แล้วคุณก็ดันผมมาไอ้สัส
เอ้า
อะไรนะ
เขาครูเขาผลัก
ให้บุ้งอธิบายดีกว่า
ครูเขาผลักหยกออกมา เพราะว่าหยกไม่ยอมหยกไม่ยอมที่จะเข้าไปคุยกันแค่สองคนโดยที่ไม่มีพี่บุ้ง แล้ว
อ๋อ
พี่บุ้งก็เอาเท้าดันเอาไว้ว่าพี่บุ้งก็จะเข้าถ้าหยกเข้าไปหยกคุยจะคุยอะไรพี่บุ้งก็ต้องไม่รู้แล้วเขาก็เลยเอาถ้างั้นก็เขาก็ดันหลังหยกออกมา
ไม่แล้วการที่อยู่ดีๆเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์เขาบอกว่าให้เราไปข้างนอกเราจะมั่นใจได้ไงว่าหยกจะไม่โดนแบบนี้อีกอ่ะหรือว่าถ้ารอบหน้ามันไม่ใช่แค่ดันนะ
คือเขาพูดเรื่องร้ายแรงว่าแบบเรากำลังทำผิดร้ายแรงเรา
แค่นี้มันก็ไม่มีเดินไปไหนเลย
ห้ามนู่นนี่นั่นมันเป็นการละเมิดสิทธิคนอื่นมึงเอาตำรวจเข้ามาถึงในเนี้ย
มันละเมิดกว่าไหม
เป็นคนนะไม่เท่าไหร่แต่เป็นรถ
แล้ว แล้วมีรถตำรวจอยู่ในโรงเรียนต้องสองสามคันเลยนะ
แล้วเมื่อกี้ข้างในก็เห็นเดินกันป้วนเปี้ยน
ก่อนหน้านี้ขับออกไป6 คันเพราะนี่นั่งนับอยู่
ขับออกไปจอดในโรงเรียน
มันมาตั้งนานเรานั่งนับอยู่
โอ้โห
มาก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
คืออะไรอะเด็กคนเดียวคุณทำกับเขาขนาดนี้อะ
เหมือนเอาคนในรถมาเทไว้แล้วก็ขับรถออกไปอ่ะ
เนี่ย มาส่ง
ใช่เหมือนเอาคนในรถ6 คนอ่ะ
มันได้มาส่งลูกนะมาส่งสื่อไปสัตว์
มาส่งไว้
อย่ามาพูดว่าเราละเมิดสิทธิ์มึงทำกับกูก่อนกูแจ้งความมึงได้นะอีแก่หัวหงอก
แล้วหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะขึ้นไลฟ์โดยทันทีนะครับสวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์
ไลฟ์อยู่เราจะลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ไลฟ์ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน
สวัสดีครับผมแอดมิน
ก็คือสถานการณ์ตอนนี้ไม่ปลอดภัยเพราะว่าตำรวจเยอะมากในโรงเรียน
สถานการณ์ตอนนี้ ครับแต่ว่าเรายืนยันนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันเราจะขึ้นไลฟ์โดยทันทีแล้วก็อย่าลืมนะครับ1แชร์หน้าเฟซ1แชร์ลงกลุ่ม
ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
กด ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สำนักข่าวทานตะวันตัวตุลานนท์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับวันนี้อยู่กับน้องหยก
ไลค์แชร์โอน
bye bye กันไปก่อนนะครับ bye bye โอเค